สวัสดีครับผมอาจารย์พิรชัชนะครับ จากรายการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ โปรดอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับ จากรายการคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องธรรมนะครับ ในคำว่าวิญญาณ วิญญาณนี้ ในทิฏฐิ 62 เนี่ยนะครับทำให้ มีการเชื่อ ในหลายพื้นที่ของโลกที่มีมนุษย์เนี่ยก็เชื่อไปต่างๆนานา ตามแต่ที่จะมีการถ่ายทอดบอกสอนมา กันเอง มีอะไรบ้างครับถ้าพูดเรื่องวิญญาณ โดยเฉพาะเมืองไทยเราก็จะบอกว่า วิญญาณคือผู้เวียนว่ายตายเกิด วิญญาณออกจากร่าง เห็นอะไรแวบแวบแวบก็บอกว่า อยู่ตรงนั้น5ดวงวิญญาณอยู่ตรงนั้น6ดวงวิญญาณ ไปไปมามาเราจึงนึกว่าวิญญาณคือ สิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับวิญญาณคือสิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับ มีคนเข้าใจผิด ระดับ ภิกษุในสมัยพุทธกาลนะครับ วันหนึ่งเขา ไปโพลธนาให้ คนในสังคมรู้ว่า เขาเนี่ยเรียกว่า รู้ทั่วถึงธรรมในคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าขี้โม้เนี่ยฮะ โดยตัวเขาเองยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนแบบนี้ก็มีครับในสมัยพุทธกาลครับ เขาไปบอกคนนั้นคนนี้ว่าเขารู้ทั่วถึงธรรมที่พระพุทธองค์ตรัส ในส่วนว่า วิญญาณคือผู้เวียนว่ายตายเกิด โอ้โหนะครับ เรื่องนี้เอาเป็นว่าจนถึงพระกันนะของพระพุทธองค์นะครับ เรียกว่าต้อง พามาเข้าเฝ้า และทรงถามว่าท่านไป กล่าวแบบนี้ให้คนต่างๆ หรือลือว่าตนเองคือผู้รู้ทั่วถึงธรรม ที่พระพุทธองค์ตรัส บอกว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าวิญญาณคือผู้เวียนว่ายตายเกิด ในที่สุดกันนั้นก็ยอมรับพระองค์ก็เรียกว่าตำหนิรุนแรง เรียกว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะบุรุษ วิญญาณจะเรียกว่าผู้เวียนว่ายตายเกิดได้ยังไง นะครับ วิญญาณในความหมายของศาสนาพุทธนะครับ คือ กิริยารู้แจ้ง นะครับการรู้แจ้ง เช่นวิญญาณหกหมายความว่าวิญญาณที่ไปอยู่ในการรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นธรรมธรรมหนึ่งที่ไปประกอบขึ้นจนเกิดผัสสะ เช่น มีตา มีรูปข้างนอกนะครับ และมีวิญญาณทางตา หรือจักขุวิญญาณเป็นต้น เมื่อธรรมทั้งสามรวมกันก็จะทำให้เกิดผัสสะคือการรู้แจ้งทางตา การรู้แจ้งทางตามันก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรสีสัน รูปทรง หน้าที่มันมีเท่านั้น นะครับ ทางหูก็หน้าที่ก็มีเท่านั้น โสตวิญญาณกับ มีหูมีเสียง ที่มีแหล่งกำเนิดภายนอก แล้วก็มีโสตวิญญาณ เมื่อสามธรรมมาเกิดขึ้นพร้อมกันก็จะ ได้ยิน นะครับ เหมือนกัน ลิ้น กายผิวกายทั้งหมด นะครับ แล้วก็ มโนคือใจ มีมโนมีธรรมลมแล้วก็มโนวิญญาณ ก็ทำให้ผัสสะ นะครับ นั้นวิญญาณมีแค่นี้พระองค์ตรัสวิญญาณคือสิ่งที่กระจายไปอยู่ในผัสสะ นะ นั่นคือวิญญาณ คือความรู้สึก นะครับ ประมาณว่าลักษณะแบบนี้ ดังนั้นคำว่าวิญญาณคือผู้เวียนว่ายตายเกิดจึงไม่มีใน บทบัญญัติของพระพุทธเจ้า ดังนั้นในสังคมจะพูดยังไงก็แล้วแต่ก็ให้เห็นว่าเขายังไม่ได้ศึกษาคำพุทธเจ้า ก็เอาเป็นว่าเป็นลัทธิหรือเป็นความเชื่อของเขา เขาจะเชื่ออย่างนั้นต่อก็ได้ ว่านู่นเห็นวิญญาณอยู่ตรงนั้นมีวิญญาณ5ดวง แบบนี้ ผู้เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ สัตตะสัตตาสัตโต หรือถ้ารวมกันเป็นพหูพจน์เรียกว่าสัตตานังคือหมู่สัตว์ นะครับที่ย่อม เป็นไปเพราะกรรมนะครับ ก่อนเกิดขึ้น มีสายปฏิจจสมุปบาทบอกว่า เพราะมีอวิชชาจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป นะครับ เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป นะครับ คำว่าวิญญาณเนี่ย จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่ทำให้ไปเกิดภพ เพราะนามรูปคือการเกิดแล้ว แสดงว่าในระหว่างนี้มันก็จะพูดเรื่องภพชาติ จะบอกว่านามรูปก็คือการได้ชาติได้อัตภาพใหม่ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเข้าใจคือ พระองค์จะ บัญญัติ ชื่อธรรมธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุธรรมอันเป็นเหตุตรงนี้คือวิญญาณ ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือทำให้เกิดนามรูป ถ้าเราเข้าใจในแก๊ปนี้ก็เรียกว่า มีวิญญาณก้าวลงสู่ ครรภ์มารดา ถ้าวิญญาณขาดลง นามรูปก็จะเจริญขึ้นต่อไม่ได้ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ ถ้า นามรูปเจริญขึ้นเป็นรูป น้องชาย น้องหญิงหรือว่าเป็นรูปเด็กขึ้นมาแล้วในครรภ์มารดาพระองค์ยังตรัสต่อว่า ถ้าวิญญาณจะขาดลง นามรูปที่เป็นลักษณะ น้องหญิง น้องชายเนี่ย จะเจริญต่อไปได้ไหม พระอานนท์ทูลตอบว่า ไม่ได้พระเจ้าค่ะ เห็นไหมครับ ดังนั้นคำว่าวิญญาณเนี่ย จริงๆแล้ว พระองค์ต้องการไม่ให้เกิดการสับสน นะครับ วิญญาณเนี้ย มันมาจากคำนี้ครับ จิต มันมีจิตมโนวิญญาณ นะครับ จิตไปตั้งอยู่ที่ไหนปุ๊บพระองค์บอกว่าการคิดถึงสิ่งใดจิตไปตั้งก็เท่ากับความคิด คือมันเป็นการรู้ขึ้น พระองค์จึงตรัสว่า คิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด จิตฝังลงไปในสิ่งใด มีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์นะครับ และเป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณน่ะวิญญาณมาแล้วดังนั้นโดยมากคือพรวดก็เป็นวิญญาณเลย วิญญาณคือสิ่งที่ทำให้เกิดภพ นั่นแหละครับเพราะ เมื่อเขาตัดคำนี้ออกว่าเพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูปเห็นไหมครับ นะถ้าขณะมีร่างกายอยู่เนี่ยยังไม่ตายเนี่ย ลักษณะแบบนี้มันจะไปอยู่ในลักษณะตัณหา ตัณหาอุปทาน คือต้นเหตุแห่ง การคิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้น นะครับ ถ้าแบบนี้เรียกว่า นับเฉพาะ ภพจากจิตเพราะว่ายังไม่ตาย เช่นคิดถึงสิ่งใดก็เป็นภพแล้ว นะครับได้ภพใหม่ ถ้าตายคือการคิดนั้นอ่ะมันจะทำให้ไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่ก็ได้นามรูปใหม่อัตภาพใหม่ทันที นะครับเห็นหรือยังครับว่าจริงๆแล้วถ้าใครแยบคายในจุดเนี้ย ไม่ต้องบอกเลยว่า อะไรคือที่ ยึดเหนี่ยวของสัตว์อยู่ สัตว์ยึดอะไรอยู่นะ ก็ยึดจิต เมื่อยึดจิตไปมีอารมณ์ก็คิดว่าตนเองเนี่ย มีความรู้สึกอย่างนั้น มีความคิดอย่างนั้น เพราะสัตว์ไม่เคยปล่อยวางจิต ดังนั้นตรงนี้ถ้าคนแยบคายก็ แม้พระองค์จะใช้คำว่า เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป คนไม่แยบคายก็เรียกว่าอ้าวนี่ไงวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ นะครับวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ ในความหมายว่า มีสิ่งหนึ่งมาได้พบ มีธรรมธรรมหนึ่ง ที่เกาะติด จิตจนจิตไปเป็นอารมณ์แล้วก็ อารมณ์นั้น เรียกว่าวิญญาณตั้งขึ้น นะครับแล้วก็ มันมีการก้าวลงสู่ครรภ์ก็เรียกว่าไปได้พบมนุษย์ ครรภ์อะไรนะขอให้เป็นครรภ์มนุษย์แล้วกันไม่ใช่ครรภ์ วัวควายนะฮะ ก็เรียกว่าเป็น ครรภ์มารดา นะครับก็เป็นเอาไปว่าพบมนุษย์มันมีบางอย่างมาได้พบมนุษย์แต่พระองค์ไม่ได้อธิบายสิ่งนั้น แต่พระองค์ใช้หลักชื่อธรรมเท่านั้นก็คือเพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ พระองค์ตัดสิ่งหนึ่งไว้ไม่ได้เอาชื่อนั้นมา เอาไว้ให้คนแยบคายก็จะเข้าใจระบบนี้ ก็คือสัตว์นั่นแหละครับ นะครับ ที่เป็นผู้ยึดจิต และเป็นผู้ไปได้ภพใหม่ เป็นผู้ที่ยังตัดภพตัดชาติไม่ได้ก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ นี่แหละครับ ที่เรียกว่า วิญญาณไม่ใช่ผู้เวียนว่ายตายเกิดแต่ สัตว์คือผู้เวียนว่ายตายเกิด สัตว์ผู้มีอวิชชา อวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก พาให้พวกเราทุกท่าน ยังเวียนว่ายตายเกิดไป หาที่สุดไม่ได้จนกว่าท่านจะเข้าใจ ระบบสายปฏิจจสมุปบาทอันเป็นสมุทัยในอริยสัจสี่ คือปฏิจจสมุปสายสมุทัยหรือเขาเรียกสายเกิด เมื่อท่านรู้แยบคายท่านก็จะไปเข้าสู่การรู้สายปฏิจจสมุปบาทสายดับหรือสายนิโรธ นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ครับ ชาวพุทธ จะเข้ามารู้แบบนี้นี่เรียกว่า กี่เปอร์เซ็นต์ เสียดายที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว แม้นเราไม่ได้เกิดอยู่ในยุคท่าน แต่คำสอนของท่านยังไม่สูญหายครับ ระวัง คำสอนของพระองค์จะสูญหายไปจากโลก ด้วยเหตุอะไรที่เราไม่ทราบ นะครับ อาจจะมีเหตุนั้น จนการรักษาเนื้อธรรมเหล่านั้นหมดไปจากโลกก็เรียกว่าต้องรออีกยาวนานไม่รู้กี่กัป จึงจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ ท่านจะรอตรงนั้นใช่ไหมครับ เรากำลังจะผัดวันประกันพบเจอพระพุทธเจ้าเนี่ย เราใช้เวลาเป็นกับๆเราจะไปตายเวียนว่ายตายเกิด หลายรอบอยู่ตรงไหน นะครับ โอเคครับ EP นี้ก็นะครับอยากให้เห็นว่า วิญญาณ ก็คือกริยารู้แจ้งเฉยๆ แต่ถ้าแยบคายในธรรมอื่นๆสุตตะอื่นๆก็จะได้รู้ว่าสัตว์คือผู้เวียนว่ายตายเกิดดังนั้นก็เอามา เชื่อมโยงกันเอาเอง นะครับผม นั้น EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ